มาแล้วครับ สถานีรถไฟปากท่อครับผมเราถึงสถานีรถไฟแล้ว เราออกจากปากท่อมาถึงเพชรบุรีแล้วครับ
นี่เราออกจากปากท่อตอนนี้เราอยู่กลางท่อแล้ว
ฝนตกแบบ ฮะ
ไปสามร้อยยอดครับ
โอ้ปั่นจักรยานไปเนี่ยนะครับ
ได้
จะบ้าตายสวยงามมากครับวิว
ด้วยความเปรี้ยวปั่นทำเป็นซ่าปั่นเร็วนะครับ
วิวนะครับพี่น้อง สุดยอดครับ
ไปพักนะอันตรายอ่ะ
ระยะทางวันนี้ครับยี่สิบหกแม่กลอง ไปปานครับผม เดี๋ยวเรา ไปสถานีรถไฟปากท่อหมายแรกของเรา ยาฮู ดูหลังด้วยตอนเดียวตอนเลี้ยงหนึ่ง ไป รอก่อนดิ วันนั่งวางครับ ระวัง เดี๋ยวระวัง หลังแดง นะครับ ตรงนี้ เดินเดิน ไปออกไปเลย เจ็ด เดี๋ยวขวา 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 มาแล้วครับ สถานีรถไฟปากท่อครับผมเราถึงสถานีรถไฟแล้ว ตรงไปจ้ำตรงไปไม่ต้องขึ้นตรง ตรงปูนอะปูนล่างปูนล่าง ถึงแล้วนะครับ สถานีรถไฟปากท่อ ขึ้นไป ขึ้นไปเลย ไปขอโทษครับขอโทษครับ ขอโทษครับ ถึงแล้วครับ สถานีรถไฟ ปากท่อ ตอนนี้เราถึง เป็นสถานีรถไฟปากท่อนะครับ ดูครับ ปากท่อ ครับ เดี๋ยวเราจะ ตีตั๋วแพ็ครถตรงนี้แล้วก็เอารถขึ้นรถไฟนะครับ ตอนนี้
วานครับแล้วก็มีจักรยาน
ครับ ตีตั๋วตรงนี้ครับผม
อ๋อเก้าโมงครึ่งค่อยมาติดต่อกันครับผม
อ๋อค่อยเอารถขึ้นแพ็คเก้าโมงครึ่งใช่ไหมครับ
ครับ ก็เก้าโมงครึ่งค่อยมาติดต่อใหม่
ห้าคันครับ
ห้าคันครับ
ไม่ไม่ได้
ไม่ไม่ได้
ครับ
ห้าคัน
ครับขอบคุณครับ
เก้าโมงครึ่งเก้าโมงครึ่งค่อยมาติดต่อใหม่
เก้าโมงครึ่งนะครับ บอกว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าให้เรามา
หาอะไรกินก่อนเลยปะล่ะ
มาติดต่อตอนเก้าโมงครึ่ง เดี๋ยวเราจะ
เก้าโมงครึ่ง
เก็บบรรยากาศหาอะไรกินกันไปก่อน
เก้าโมงครึ่งค่อยไปซื้อตั๋ว
นะครับ
นี่กี่โมงแล้ว โอ้ย
นะครับเรา ไปหาอะไรกินกินกันก่อนที่ นี่ครับบ้านเมืองเก่าของ แถวนี้เรียกว่าอำเภอปากท่อนะครับ ร้านคลาสสิกมาก เรากำลังจะไปหา ของกินก่อน ตอนนี้เรามา หาอะไรหาอะไรกินกันที่ ในตลาดครับ นี่ครับ ของกินแบบ local local เลย ชาดำสามเลยครับ นี่ครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวแบบ มันมีเกี๊ยวโบราณครับ ครับ ที่ตลาดปากท่อครับ เออ นี่นะครับ อาหาร บะหมี่น้ำนะครับร้อยปีของตลาดปากท่อเห็นเขาว่าร้อยปีเนี่ยเขาทอนให้หกสิบพอเหลือสี่สิบพอ
เหลือสี่สิบพอ
อ่านี่ นี่ครับมาอีกแล้วครับบะหมี่แห้งครับ ขอบคุณครับนี่ทีเด็ดนะครับ
เฮ้ย นี่ใส่นี้ด้วย เออมันก็แบบว่ากลมกล่อมกลมกล่อม
อ่านี่ครับ ที่แปลกไปก็คือนี่นี่ สุดยอดครับผม
เติมรสชาติพริกสักหน่อยหนึ่งพอ
ขบวนที่สองห้าห้าครับ มาแล้วครับ นี่ครับการจับไว้ เข้าแพ็ครถนะครับ นี่ แพ็ครถ แพ็คเอารถเข้านะครับ ทีละคัน
ติดติด
สถานีรถไฟ
เองส่งไหมเราค่อยเดินส่งข้างหลังมาก่อนเราค่อยเดินเข้ามาง่ายกว่า
อืม นี่ครับ ครับ ครับส่งจากข้างหลังเข้าไปนะครับ เราตู้หลังสุดดีกว่า
ตู้ท้ายเนี่ยนะ
อ่า
แล้วนั่งไปกับสัมภาระได้ไหมพี่
เกียร์มันมันไม่กระแทกไงพี่
ไม่เอา
ว่าถ้าเกียร์กระแทกปุ๊บมันจะปั่นไปได้เลย
พยายามวางเหลื่อมๆอ่ะไม่ให้ไม่ให้ชน
เชือกมัดไว้เอาเชือกมัดนี่นะครับ นี่นะครับ นี่ครับที่ที่เราจะนั่งไป ตู้สุดท้ายเลยครับ
ต้องปิดประตูครับ
นะ ตู้สุดท้ายเลยนะครับนี่รถออกแล้วเหรอ รถออกแล้วนะครับ
มีใครลืมอะไร
ตู้ตู้ด้านหน้าแน่น ทำให้เรา
เออมีใครลืมไว้แค่อะไรชาลาเปล่า
ไม่รู้ดิ
หมวกนี่ครับเอ๊ะเอาหมวกกันน็อกมาเปล่า
ไม่ ไม่มาตู้ด้านหน้าแน่นนะครับทำให้เราต้องมาขอโทษครับ มาตู้ด้านหลังกัน
อุ้ยตื่นเต้นอ่ะ
นะครับ นี่แหละครับบรรยากาศออกจาก ออกจากสถานีรถไฟปากท่อ นะครับ วันนี้เรา
เอาพี่หอยเต้นพี่หอยเต้นพี่หอยเต้น
เรามุ่งสู่ปานนะครับนะครับ มีความสุขกันทุกคน ออกจาก
จังหวัดนั่งประจวบหรือเปล่า
นี่ตอนนี้เราออกจากปากท่อมาถึงเพชรบุรีแล้วครับ
นี่เราออกจากปากท่อตอนนี้เราอยู่กลางท่อแล้ว
ฝนตกแบบ ทุย เดี๋ยวเราไปไปเข้าห้องน้ำกันดูบรรยากาศรถไฟ ตอนนี้พวกเรามาถึงสถานีหัวหินแล้วนะครับ
นี่ขึ้นจะเสร็จสองอันเลย โอ้ยไม่
สถานีหัวหิน หัวหินแล้วนะ
หัวหินเป็นถิ่นมีหอย
อีกแป๊บเดียวเราจะถึง สถานีปานนะครับ นี่สถานี ถึงสถานีรถไฟสวนสนปฏิพัฒน์แล้วครับ เบียร์ตายแล้วครับ
เบียร์ตาย
เบียร์ตายแล้วครับ เบียร์หมดไม่มีที่ซื้อ
หน่อย
ซึ่ง ถึงสถานีปานแล้วครับ ตอนนี้พวกเรา เอารถลงกันแล้ว เดี๋ยวเป้าหมายต่อไปนี่อะไรนะ เราไปไหนนะ
วิ่งเลาะริมทะเล
ไปที่ไหนนะ
ไปที่พักไง
ตลาดร้อยปีหรือเปล่า
เออนี่เราจะไปไหนมีคน search search จี พี เอส คนเดีย
นิวเขาบอกเขาดูแล้ว
ดูแล้วดูแล้ว
ลงไปไหนอะไรเงี้ยนะ
อ่าไอ้นิวเขาบอกเขาดูทางแล้ว
อันนี้มาปูฟังหน่อย
ฮะ
ไปสามร้อยยอดครับ
โอ้ปั่นจักรยานไปเนี่ยนะครับ
ใช่
เราก็ ลงจากสถานีรถไฟ ครับ เดี๋ยวเราจะปั่นไปกันต่อ แถวๆนี้
แล้วนี่ฝนตกไปแล้วเนี่ย
ไม่ครับเดี๋ยวผม
เดี๋ยวเอาไป
นี่เราไปไหนต่อนะ
ก็ไปที่พักไงแล้ววิ่งวิ่ง
ที่ไหนอะที่ไหนอะ
ออกทางไหน
ริมทะเล ไปที่พักนี่ตรงตรงไปในผ่านวัดเลี้ยวซ้าย
ไปเปิด จี พี เอส นำทางไปด้วย
ที่พักอยู่ไหนนะ
จำได้แล้ว
ที่พักอยู่ไหนนะ
ไปทางสามร้อยยอดอะไร ก่อนถึง อยู่ริมเลไม่มีอะไรเลย ไม่มีมั้ง
บ้านหลังนี้แม่งโบราณมากเลยอะ
โหแม่งโคตรสวย นี่ครับเราถึงตลาด ตลาดปานแล้วครับ ตลาดปราณบุรีไอ้ตลาดอะไรนะตลาดร้อยปี สวยมากครับ
คนเปิดดิ
ฮะ โอ้โอ้ นี่ครับจะเป็น เหมือนบ้านเก่าตลาดเก่า เออ โคตรเฟี้ยวอ่ะ
ลุงไม่น่าฟังเพลงแบบนี้นะ
ตลาดเก่าสวยงามมาก เฮ้ยระวังรถด้วยตอนเอ้ยขอแถวตอนเลนหนึ่ง เออขับปั่นให้เรียบร้อยหน่อยเออ ไม่ใช่งั้น ครับ เรา กำลังปั่นไป ที่พักสามร้อยยอดครับหน้าสวน หน้าสวนระวัง
มันจะวิ่งไปเขากะโหลก จะตรงไปเขากะโหลกเลย มันเดิน
ระวัง เดี๋ยวตอนนี้เราแวะเติมพลังกาแฟที่ปั๊มแรกก่อนนะครับผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรอ่ะตรงปั๊มเนี้ย
เขากะโหลก
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเลี้ยวไป ถนนเส้นที่ว่าเส้นที่ว่าอะไรนะเรียบ
เขากะโหลก
เรียบริมทะเล ใช่ป่ะเขากะโหลก ปั่นไปที่พักก็อีกประมาณสัก ยี่สิบโล ยี่สิบกว่าโล เดี๋ยวดูกันว่าเส้นทางสวยแค่ไหนเดี๋ยวเก็บภาพมาฝาก
ได้ก็
<laughs> เส้นทางสวยงามมากครับ วันนี้คนเยอะมาก ไปปั่นไป ตอนนี้เรา
ฉาอิจฉาคนไม่มา
จอดพักกันที่ จุดชมวิวแถวแถวเขากะโหลกครับ
ผมผมเลยอิจฉาคนไม่มาจริงๆอิจฉาคนไม่มา
<laughs> ทำไมนะครับ จะบ้าตายสวยงามมากครับวิวดูครับพี่น้อง มัน วันนี้เหมือนฝนจะตกก็ดูอึมครึมแต่มันก็ไม่มีปัญหาครับฝนไม่ตก วิวสวยมากเขากะโหลก
ถ่ายยังเนี่ย
สุดยอด
ที่หลังให้มันนับ
ด้วยความเปรี้ยวปั่นทำเป็นซ่าปั่นเร็วนะครับ
ยกล้อตั้งห้าครับ
ยางแตกยกล้อ
เนี่ยเหรอ
โดนอะไร
ใช่อุปกรณ์ปะยางเห็นไหมเราต้องมีติดไว้นะครับอันนี้ซื้อจากดีแคทลอน
แงะตรงจุ๊บ เออ
อุปกรณ์ปะยางต่างๆ
เรามาถึงตัว ตลาดลงเลนะครับ เรียกว่าตลาดลงเล คนเยอะมาก นี่จ้าตลาดลงเลจ้า คนเยอะมากครับวันนี้เป็นวันหยุด ของกินเพียบครับของกินเพียบ เดินไปก่อน วิ่งริมทะเลครับ ไป เอา มา มา เป็นตลาดเช้าครับ เป็น ตลาดลงเลตอนเช้า พอได้ไหม วิ่งไป สองโลครึ่งนี่ครับยามเช้า เห็นไหมคนวิ่งมา ครับไข่กระทะก็มี เอาอะไร ลวกครับ ไข่ลวกสองใบ โอ้ซื้ออะไรปาท่องโก๋ต่อครับนี่นี่น้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋นี่
ต้องโกต้องโก
นี่ไง สวยมาก
แล้วดูดูทะเลตรงนั้นนี่ที่มีต้นต้นตาลอยู่อะ
หนา ทะเลแล้วอ่ะ
นี่แหละคือหาดสามพระยา
อ๋อเราต้องไปทางนั้นน่ะเหรอ
เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายข้างหน้านี่ ตรงตรงปากทางเข้าอ่ะตรงด่านอ่ะ ตรงด่านขวามือที่มีป่ามองมองหน่อยมันมีนี่อยู่นางอาย
เหรอ นางอายนางเขินอะไรด้วยนะ
ลิงตัวเล็กใส่แว่นอ่ะหรือข้างแว่นไม่รู้
อ๋อ ข้างแว่น
นางอายอยู่ข้างแว่น
ข้างแว่นข้างแว่น
เออ
เออ วิ อะไร โดนตำ ยางแตกเหรอ ไหน แตกวะล่ะ ไม่แตกไม่แตก ตอนนี้พวกเรามาอยู่ที่อะไรนะอุทยานแห่งชาติ ย่อยหาดสามพระยาครับ พักถ่ายรูปกันก่อนดูวิวดิพี่น้องโหยผมแม่งไม่อยากจะบอกดูวิวดิ
ท่าเรือหลาย
สุดๆอะดูดิดูดิ
เฮ้ยไอ้ไหนปะไอ้เบิร์ดมันรอปะยางที่เราอยู่
เออ
ไปไปไป
วู้ฮู้ดูวิวดิครับ ยูฮู ดูวิวดิครับพี่น้อง สุดยอดครับ สุดยอดแป้งโคตรสวยดูดิ ดูดิพี่น้อง โห ชายหาดสามพระยา ที่พวกเรามากัน สวยงามมาก นี่ครับ สวยสุดๆนี่ร้านค้าสวัสดิการครับร้านค้าร้านค้า แวะกินข้าวกันก่อน แก๊งจักรยาน นะ พวกเรานั่งรอกินข้าวกันแล้วครับ เมนู นี่ มันละครับพี่น้องแตกแตกสองครับลายที่สองแตกซะแล้วอันนี้แตกกันที่
นี่
หาดสามพระยานะครับหาดสามพระยา
มันคาที่ล้อป่ะดูดิ
มา ขาที่เราไหมอันนี้
ไม่ค้า
ฉะนั้นเนี่ยเนี่ยเนี่ยอุปกรณ์ครับ
ไม่คายเบิร์ดมันดึงออกไปแล้ว
ใช่เบิร์ดมันแตกนอก
ที่เติมลมที่ปะยางเนี่ยเนี่ยสำคัญเราต้องพกหากเราปั่นจักรยานนะ
ใช่ ใช่เหรอ นี่ไง
เออ
เนี่ย
นี่รูไหนรูนี้ไหนไหนไหนเจอยังเจอรูยัง
เออ นี่
ทางสามร้อยยอดครับพี่น้องลองมาปั่นกันดูครับ สวยงามมากยิ่งช่วงนี้ที่ผมมานี่มันเป็นปลายฝนต้นหนาวนะ มันจะเห็นหมอกเต็มเลยครับหมอกตามยอดเขา สวยสุดๆ